วันนี้อากาศร้อนจริงๆเลย อยากกินกาแฟ วันนี้มาแนะนำร้านคาเฟ่ดอยช้าง ที่เมืองไทยมีไหมเอ่ยคาเฟ่นี้ แต่ดอยช้างเจสซี่เชื่อว่ามีนะจ๊ะ ในคาเฟ่นี้ไม่ใช่แค่ดื่มกาแฟอย่างเดียวยังมีอาหารให้กินด้วย กาแฟของ Doi chaang caffee นี่ขอแนะนำเลยจริงๆ มันอร่อยมากๆ กาแฟของเขาสกัดมาจากเมล็ดกาแฟจริงๆเลย ขอแนะนำใครที่มาร้านคาเฟ่ของดอยช้างนี่แล้วนะคะ ออเดอร์ signature คาเฟ่ของดอยช้าง อันนั้นน่ะอร่อยสุดๆเลย เขาบอกเลยว่าโคตรอร่อยเลย กาแฟที่คนอยู่นี้นั้นเขาเรียกว่า กาแฟลาเต้ กาแฟลาเต้จะออกหวานหน่อยๆหนึ่ง อันนี้คือของแฟนคือ Signature Coffee อันนี้คือคาเฟ่ลาเต้ของเจสซี่ ส่วนอันนี้ก็คือดอยช้าง Signature Coffee ของแฟนจ้า ใครที่อยากจะลิ้มรสกาแฟจริงๆ แนะนำเลยนะจ๊ะ Doi chaang caffee แล้วคุณจะตกหลุมรักกาแฟ เอาละจ้า ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ YouTube Channel Phat Jass Jess ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า บาย